นายประคองจิตวงศ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลยางคราม อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ครับ รู้รักสามัคคี รู้ คือรู้ปัญหาและวิธีแก้ปัญหานั้นๆรักคือ เมื่อเรารู้ถึงปัญหาและวิธีแก้แล้ว เราต้องมีความรัก ที่จะลงมือทำลงมือแก้ปัญหานั้น สามัคคีคือ การแก้ไขปัญหาต่างๆไม่สามารถลงมือทำคนเดียวได้ ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจกันคือสามัคคี
ครับผมผู้หลวงหมู่6ตำบลยางครามนะครับบ้านศรีแดนเมืองนะครับ หมายเลขที่18นะครับ พออยู่พอกินนะครับให้ประชาชนสามารถอยู่อย่าง พออยู่พอกินให้ได้เสียก่อนแล้วค่อยขยับขยายให้ มีขีดต่อไป
ครับสวัสดีครับผมจิรศักดิ์อินตุนนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่4ตำบลยางครามนะครับ ได้คำถามข้อที่21นะครับการทำงานอย่างมีความสุขครับทำงานต้องมีความสุขด้วยถ้าเราทำอย่างไม่มีความสุข เราจะแพ้แต่ถ้าเรามีความสุขเราจะชนะสนุกกับการทำงานเพียงเท่านั้น ถือว่าเราชนะแล้วหรือจะทำงานโดยการคำนึงถึงความสุขที่เกิดจากการทำงานให้กับผู้อื่น ก็สามารถทำได้ #ทำงานกับฉันฉันไม่มีอะไรจะให้นอกจากการมีความสุขร่วมกันในการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นคำตอบจากคำถามนี้นะครับคือการทำงานด้วยใจทำด้วยความสนุกนี่แหละคือความสุขในการทำงานครับผม
ช่วยนกรหนอแก้ว หมู่9ยางคราม ความซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกัน ผู้ที่มีความสุจริตและบริสุทธิ์ใจแม้จะมีความรู้น้อย ก็ย่อมทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมได้มากกว่า ผู้ที่มีความรู้มากแต่ไม่มีความสุจริตไม่มีความบริสุทธิ์ใจ
ผมหมู่10ตำบลยางครามครับช่วย ใบนี้ความเพียร มีความพยายามความอดทน ครับ
ครับวันนี้ผมจะมาถามชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลตำบลยางครามนะครับ ว่ามีความคิดเห็นหรือวิธีการแก้ไขยังไงในการแก้ไขเรื่องปัญหายาเสพติดในช่วงโควิดนี้นะครับ
คือตอนนี้ทั้งชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ คือเข้า ถึงปัญหายาเสพติดที่ในชุมชนของแต่ละหมู่บ้าน คือปัญหาที่ต้องการแก้เนาะหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็จะ มีหนังสือหรือเอกสารส่งไปถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่ออยากให้ลงพื้นที่ เข้าไปสำรวจ หรือว่าเข้าไป ในแหล่งผู้ค้าหรือว่าผู้เสพ ส่วน ทางชมรมที่จะแก้ปัญหาเรื่องผู้เสพนี้ก็คือสามารถ ประสานเพื่อจะเอาไปบำบัด ในการแก้ปัญหา เบื้องต้น ส่วนผู้ค้านั้น ก็มีบางรายที่แจ้งเนาะคือกับเจ้าที่เข้าจับกลุ่มก็เป็นผลสำเร็จของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของยางครามเตี้ยครับ
ผม ป้อหลวงหมู่6ตำบลยางครามนะครับ ถ้ามีการปิดจริงๆนะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นประจำหมู่บ้าน หรือตำบลนี้ก็มีปัญหาครับ เพราะว่า แหล่งอาหารการกินนี่ชาวบ้านเขามีอยู่แล้วครับ ส่วนมากจะเป็น อาหารการกิน ธรรมชาติ ครับผมเราก็ต้องไปห้างร้านถ้ามีการปิดจริงๆนะครับ ชาวบ้านอยู่ได้ครับ แต่ถ้าปิดระดับ ประเทศหรือว่า ทั้งอำเภอก็ คิดว่าชาวบ้านอยู่ได้ครับผม เกี่ยวกับ โรคโควิด ชาวบ้านเรามันดิ้นรนต่อสู้ด้วย อาหารการกินธรรมชาติครับเพราะว่าเป็นแหล่ง น้ำนะครับเป็นผาเป็นผักนะครับ ส่วนนี้ ชาวบ้านทั่วไปอยู่ได้ครับ ถ้าปิดประเทศ หรือว่า พื้นที่ของอำเภอ ตำบลหมู่บ้าน ชาวบ้านอยู่ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลตำบลยางครามเราจะสู้โควิดไปด้วยกัน